ยนมาค่ะ คุณผู้ชมคะและเมื่อวานนี้ก็ได้มีการชุมนุมที่หน้ากรมทหารราบที่ 1 รักษาพระองค์ในประเทศไทยนะคะโดยเฉพาะในช่วงกลางคืน และก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาเช่นเดียวกันต่อกรณีการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ แต่อีกด้านหนึ่งผู้ชุมนุมเองก็ถูกตั้งคำถามถึงการจัดการชุมนุมที่ดูเหมือนจะไร้ทิศทาง วันนี้ก็ได้เห็นการออกมารวมตัวกันของกลุ่มนักศึกษากลุ่มที่เรียกตัวเองว่าราษฎรขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น และอุบลราชธานี ในนามกลุ่มราษฎรขอนแก่น จัดกิจกรรมแฟลชม็อบแสดงจุดยืนว่าไม่เห็นด้วยกับการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ในการสลายการชุมนุมเมื่อวานนี้ค่ะ ป้ายข้อความที่แสดงออกถึงความไม่พอใจเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ของกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าราษฎรขอนแก่น และนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นที่เข้าร่วมชุมนุมที่บริเวณศูนย์อาหารคอมเพล็กซ์มหาวิทยาลัยขอนแก่น จัดกิจกรรมแสดงจุดยืนไม่เห็นด้วยกับการกระทำของตำรวจที่ใช้ความรุนแรงในการสลายการชุมนุม โดยระบุถึงเหตุการณ์การชุมนุมเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ซึ่งมีการชุมนุมบริเวณหน้ากรมทหารราบที่ 1 รักษาพระองค์ พวกเขามองว่าการชุมนุมเป็นไปอย่างสงบและปราศจากอาวุธ แต่ผู้ชุมนุมกลับถูกเจ้าหน้าที่ใช้กำลังและความรุนแรง เช่นเดียวกับที่จังหวัดอุบลราชธานี คณะอุบลปลดแอกราว 20 คน รวมตัวทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ที่ศาลหลักเมือง โดยการเขียนจดหมายส่งถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ที่กำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และส่งถึงพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เพื่อเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่หยุดใช้ความรุนแรงกับผู้ชุมนุม ก่อนนำไปหย่อนลงในกล่องที่ทำเป็นตู้จดหมายและส่งมอบให้พันตำรวจเอกธนาพันธ์พดุงการ ผู้กำกับการสถานีตำรวจเมืองอุบลราชธานี ซึ่งนำกำลังตำรวจไปดูแลความสงบ ส่งไปให้นายกรัฐมนตรี และผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ก่อนที่ผู้ชุมนุมจะสลายตัวไปโดยไม่มีเหตุ รุนแรงเกิดขึ้นค่ะ